ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Solo Leveling Arise อีกเช่นเคย ตอนนี้เขามีอัปเดตตัวละครใหม่ Jena โคตรสวยและ skill เวอร์วังอลังการเอามากๆ แถม costume ของน้อง Jena นี่มาในธีมชุดแต่งงานขอบอกเลยครับว่าแต่งครับผมสวยขนาดนี้ ไม่พูดมากทำเพลงเดี๋ยวเรามาเปิดกระชับปองหาน้องเขากันก่อนเลยกันละกันนะครับ เปิดได้แค่รอบเดียวก็เอาเลยลุ้นๆกันไป มาดูซิว่าจะได้หรือไม่ครั้งเดียวได้มันก็จะปาฏิหาริย์เกินไป แต่ก็หวังอยู่ลึกๆว่าอยากได้ มาดูทีละคน โอ้โห ซีดเลยครับผม แม่ อันนี้อาวุธรัวๆนะข้ามไวๆแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูสีม่วงนะครับว่าได้อะไร เอ้า ผมนึกว่าได้ตัวละครได้อาวุธระดับ SR นะครับ แล้วผมก็กดข้ามไปอย่างไวเลยนะครับแหม ก็โอเคช่างมันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเก็บเพชรต่อค่อยมาเปิดใหม่ ทีนี้เรามาดูความสามารถของเธอกันบ้างดีกว่าครับ การโจมตีปกติฮิตสุดท้ายทำให้ศัตรูลอยขึ้นฟ้าได้ด้วย ส่วน Core Attack ของเธอก็จะเป็นการใช้เวทมนต์ควบคุมแรงโน้มถ่วงทำให้ศัตรูเนี่ยติดพื้นหรือว่า down กันไปเลยทีเดียวเชียวครับ ทีนี้มาดู skill กันบ้างครับท่าแรกรวบรวมแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็ยิงลูกไฟใส่ศัตรูไปดื้อๆนี่นะครับ และทำให้ศัตรูลอยขึ้นฟ้าหรือว่า airborne ได้ด้วย ส่วนอีก skill หนึ่งร่องรอยดับศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือยิง beam ใส่ศัตรูแบบยาวๆเลยครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นเองจะต้องกดค้างเอาไว้นะครับ ไม่งั้นลำแสงมันจะออกแค่แป๊บเดียวครับ ส่วน skill support นะครับ ก็เป็นการยิงลูกไฟใหญ่ๆใส่ศัตรูทำให้ศัตรูชะงักก่อนที่จะล้มลงไปด้วยนะครับ ส่วน skill QTE จะออกมาโจมตีธาตุไฟใส่ศัตรูเฉยๆ ส่วน skill ultimate ก็จะปล่อยไฟที่มีคลื่นแรงโน้มถ่วงกว้างแบบกว้างมากๆครับ และระหว่างที่ศัตรูโดนเนี่ยจะเกิดการ airborne หรือว่าลอยขึ้นฟ้า และก็ชะงักกลางอากาศไปสักครู่หนึ่งก่อนที่จะล้มลงพื้นครับ เรียกได้ว่าเป็นท่ารวบที่สุดยอดมากๆ ส่วนความสามารถพิเศษของเธอนะครับ เมื่อมีการใช้ skill ไม่ว่าจะเป็นร่วงหล่นแรงโน้มถ่วง แล้วก็ร่องรอยดับสูญเนี่ยจะมีการเปิดเอฟเฟกต์ไหลทวนเอฟเฟกต์ไหลทวนนี่จะไม่ได้มีอะไรพิสดารมากนักนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นตัวเคาน์เตอร์นับเอาไว้นะครับ และเมื่อไอไหลทวนเนี่ยมันมีการซ้อนทับจนถึงสูงสุด ก็คือสูงสุด 5 ครั้งนะครับ จะมีการเปิดใช้เอฟเฟกต์พลังงานไหลเวียนแก่สมาชิกทั้งหมด ซึ่งพลังงานไหลเวียนก็คือเพิ่มพลังโจมตี 15% ปริมาณ damage ธาตุไฟเพิ่ม 15% เมื่อเอฟเฟกต์ดังกล่าวเปิดใช้จะลบเอฟเฟกต์ไหลทวนนะครับ ซึ่งระยะเวลาของ skill นี้ 15 วินาที เรียกได้ว่าสามารถโจมตีอย่างรุนแรงแล้ว ยังสามารถ buff เพื่อนๆได้อีกด้วย และยังมีอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อสร้างเขตแรงโน้มถ่วง เปิดใช้เอฟเฟกต์ร่างกายถอยหลังกลับแก่สมาชิกทีมนะครับ ร่างกายถอยกลับก็คืออันนี้ ฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่อง 2% ของพลังโจมตีของ Jena แก่ทั้งทีมทุก 3 วินาที ฟื้นฟู Power Gauge ต่อเนื่อง 2%แก่ทั้งทีมทุก 3 วินาที เป็นระยะเวลา 15 วินาที รวมๆกันแล้วก็คือ 10% นั่นแหละครับ ส่วนกิจกรรมในช่วงนี้นะครับก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับ อันแรกแคปซูลแห่งโชคนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมต้องไปทำภารกิจก่อนนะครับ ก็รายวันนั่นแหละอะไรที่เราต้องทำประจำวันอ่ะมันต้องทำอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้รับของอันเนี้ยมาโดยอัตโนมัติเนาะและเราก็เอาของที่ได้มาเนี่ยแหละลองสุ่มดูนะครับ ถ้าเกิดโชคดีก็จะได้รับอาวุธของน้อง Jena ไปด้วยเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันมีการันตีเห็นว่าเปิด 100 ครั้งได้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูเลย10ใบ เฮ้ยเฮ้ยมีสีทองด้วย มีสีทองด้วยอย่าบอกนะ โอ้ตกใจหมดเลย <laughs> แหม ส่วนกิจกรรมต่อมาปล่อยยิงฉุบอันนี้มีแทบทุกเดือนเลยนะครับ หลักการง่ายๆท่านผู้ชมไปรับของรางวัลจากกิจกรรมประจำวันก่อนนะครับ ก็รับมาให้เรียบร้อย แต่ว่าเกมเนี้ยเวลาเราจะออกค้อนกรรไกรกระดาษเนี่ยเราต้องมีการ์ดหรือตั๋วพวกนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเวลาเราไปปล่อยยิงฉุบกับน้องเขาเนี่ยเราไม่มีแต้มเราก็ไม่สามารถที่จะลงได้นะครับ อย่างเช่นน้องเขาก็มีแต้มเหมือนกันเห็นไหมครับ มีค้อนมีกระดาษมีกรรไกรไม่เท่ากันด้วย ถ้าเกิดว่าน้องเขาใช้ค้อนกับกระดาษไปหมดแล้ว น้องเขาจะเหลือแค่กรรไกรใช่ป่ะ และถ้าเกิดเราเหลือค้อนนั่นหมายความว่าเราจะชนะน้องได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นการปล่อยยิงฉุบของเกมเนี่ยจะต้องมีการคำนวณด้วยเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้มั่วๆลงไปเลยแล้ววัดดวงกันไม่ใช่อย่างนั้น ส่วนต่อมา mission รายวันตอนนี้เขาก็ reset เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำให้ครบ 50 quest นะครับผมจะได้รับตั๋วเปิดกาชาปอง 50 ใบ ส่วนต่อมาจะเป็นทัวร์นาเมนต์พัฒนา Jena ท่านผู้ชมต้องมีน้อง Jena ก่อนนะครับ แล้วก็ทำ quest ตามที่กำหนดนะครับแล้วจะได้รับแต้มมา และเมื่อเราทำแต้มครบตามที่กำหนดนะครับ ก็จะได้รับไอเทมสนับสนุนด้วย ถ้าเกิดครบ 1,500 แต้มก็จะได้อาวุธของน้อง Jena ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนต่อมาที่จะพูดถึงเลยก็คือตอนนี้ทาง Netmarble เขามีการแจก AirDrop เหรียญ MBX ด้วยนะครับ MBX นี่ก็คือชื่อย่อของโทเค็นที่มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายในเกมของเครือ Netmarble นะครับ ชื่อเต็มก็คือตามนี้เลย Marblex วิธีการก็ง่ายๆครับ แค่ท่านผู้ชมไปเอา ID ที่ท่านผู้ชมเล่นเกม Solo Leveling Arise เนี่ยมาใส่ไว้ที่นี่นะครับ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าหาตรงไหนกดตรงนี้เลยก็ได้ครับ คือเดี๋ยวเขาจะมีบอกว่าไปเอาได้ที่ไหนบ้างนะครับ ต่อมาท่านผู้ชมต้องมี MetaMask Wallet ด้วยนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีก็ไปสมัครกันมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ และแน่นอนว่าตัวเว็บเขามีสอนเรียบร้อยเลยว่าสมัคร MetaMask อย่างไรนะฮะ และเราก็เอา ID ของ MetaMask Wallet เนี่ยมาใส่ไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเราให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็อันนี้ใส่รายชื่อของคนที่ต้องการจะสนับสนุนนะครับ ถ้าเกิดนึกใครไม่ออกใส่ไปเลย Shorty Bluejova แต่จริงๆมันไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อันนี้คือแค่ไกด์เฉยๆครับผม ส่วนข้อที่ 5 นะครับ อันนี้จะเป็นภารกิจ 2 อย่างที่ท่านผู้ชมต้องทำถ้าไม่ทำก็ไม่ได้รับรางวัลแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยคือท่านผู้ชมจะต้องสมัครเป็นผู้สนับสนุนหรือว่า Supporter ให้กับโครงการ NPC Plus M โปรแกรมนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ผมเคยทำคลิปแยกไว้แล้ว สามารถไปย้อนดูได้ว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเกิดขี้เกียจไปดูสรุปให้ฟังสั้นๆแล้วกันว่าเป็นโครงการของทาง Netmarble นี่แหละครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ทำคอนเทนต์นะครับหรือว่าเป็นคนที่สนับสนุนผู้ทำคอนเทนต์อีกทีหนึ่งนั่นเอง หลังจากนั้นก็เข้าเว็บไซต์ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมก็มากดสนับสนุนผมก็ได้นะครับ หรือจะไปสนับสนุนคนอื่นก็ได้นะ เอาที่ท่านผู้ชมชอบอะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็ค่อยมาสนับสนุนผมก็ได้ หลังจากนั้นท่านผู้ชมต้องกลับเข้าไปในเกม แล้วก็ซื้อสินค้าใดก็ได้ในร้านค้านะครับผมนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าทำครบ 2 อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติ๊กถูกไปนะครับ แล้วก็กด yes แล้วก็ submit นะครับ ส่วนคนที่สมัครเป็น Creator นะครับ ตอนนี้เขาก็มีภารกิจใหม่มาให้ทำแล้วนะครับผมก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะว่าตัวเองเนี่ยทำภารกิจที่ไหนเป็นหลัก อย่างผม YouTube เนี่ยก็คือจะต้องสตรีมมิ่งหรือว่าทำวิดีโออย่างน้อย 5 นาทีนะครับ ใครใช้ Telegram ก็ต้องเขียนข้อความพร้อมกับรูปภาพเนาะ300 ตัวอักษรอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน Twitter นะครับก็ 150 ตัวอักษรและก็มีรูปภาพหรือเอาวิดีโอเนี่ยแหละไปลงใน Twitter ก็ได้ครับ คนที่ทำใน Reddit ก็ 300 ตัวอักษร แล้วก็มีรูป 1 รูปก็โอเค ส่วน Facebook ครับ 500 ตัวอักษรแล้วก็ 1 รูป หรือจะเอาวิดีโอ 5 นาทีนี่แหละครับ ไปลงเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคำถามต่อมาคือเขาให้ทำภารกิจอะไรใช่ไหมครับ คือคลิปนี้ออกไปเนี่ยมันจะเป็นภารกิจที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาให้ทำอันนี้ครับ Workshop of Brilliant Light Balance Strategy ซึ่งมันต้องผ่านโหมดยากของเนื้อเรื่องบทที่ 10 ก่อนนะผมยังทำไม่ถึงเหมือนกันครับ ก็เลยข้ามมาทำอีกอันนึงเลยก็คือรีวิวตัวละครใหม่ที่ผมทำในคลิปนี้นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอาคอนเทนต์ที่เราทำอะครับไปแชร์ใน Creator Hub โดยก็คือกดลิงก์ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเขาก็จะดีดไป แล้วก็เขียนรีวิวได้เลยตรงนี้นะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันละกันนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ Download เกมอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงโครงการ NPCM ด้วยนะครับ และถ้าเกิดมีอะไรที่น่าสนใจอีกแล้วก็ไว้เจอกันได้ใหม่กับ Solo Leveling Arise